สบายดีทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจนาตาลีฝั่งลาวสิพาไปกินไอติมพี่น้อง ไปกันเลย อากาศร้อนอยากไอติมพี่น้อง ไอติมที่อยู่คนละหมู่บ้านพี่น้อง นางคิดอยาก อากาศร้อนมื้อนี้ โอ้ย หมาก็พอมาอยากไปนำ หมาก็อยากไปนำ ไปกันเลยพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่รถจักรพี่น้อง ค่อยขี่กินลมชมวิวไปนำทางเนาะพี่น้องเนาะ ไอติมหลอดละพัน แต่นางเคยกินอยู่หลอดละ 1,000 กีบพี่น้อง นางว่าแซ่บนะ ลองเบิ่ง คันว่าบ่มีก็คือว่าบ่มีเนาะพี่น้อง อยู่คนละหมู่บ้านใกล้กันเลย นางคิดอยาก อากาศร้อนร้อน นางคิดอยากไอติมพี่น้อง นางก็จับกล้องเองเลยพี่น้อง วันนี้นะ จะได้ส่ำใดเด้อ อันรถน่ะกันเฮ้เฮมา อันผู้นี้ก็ได้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง รถอันซาเล้งมาเขาก็เฮมาจนจักล้ม ผู้ข้าก็ได้ มือคากล้อง ไปกันเลยพี่น้อง เที่ยวแต่จอดรถ นางก็ได้ อ้าว มือจับกล้อง กินลมชมวิวไปนำกันพี่น้อง อันนี้คือทางบ้านนาตาลีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าไอติมมันอยู่คนละหมู่บ้าน คนละหมู่บ้านจ้า แต่ว่าเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ไอติมก็ได้ มาแต่ว่าเร่งๆ ไปประหยัด จักสิมีหรือบ่มี อันรถน่ะก็เห็นเฮาถ่ายคลิปแล้วก็หมุนหมุนมาใกล้เฮาเลยพี่น้อง นี่มา ต่างกินลมชมวิวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกันโทษขออภัย เพราะวันนี้นะ นางอัน หาคลิปบ่ทัน หาคลิปบ่ทันก็แม่นบัดนี้นะ ทางก็ทางบ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย ทางเก่าแล้ว โอ้ย นางปวดแขนเด้ กินลมชมวิวนำกันพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเย็นๆ แต่ลมตกพี่น้อง ตกใจได้รถมาทางหลัง เขาคือบ่บีบแตรให้นางแล้วว่าโลด จะได้กลับไปพ้อกันอยู่ร้านไอติมเนาะพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ ยามแลงจ้า ทางหน้าสิเป็นขี้ฝุ่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ร้านคาเฟ่ อยู่ร้านไอติม ว่านางจับมือเดียวยากๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตอนแรกว่าสิไปพ้ออยู่ร้านไอติม พัดอยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงอยู่บ้านเขาเจ้า พี่น้อง บ้านไอติมนี่แหละ เขาเจ้าสิเฮ็ดนาแซงพี่น้อง เด็กเข้าเพิ่นเต็มอยู่สองฟากข้างทาง หอมห่วยๆ พี่น้อง หอมข้าว มีแต่นา นาแซงพี่น้อง ปลูกเต็มเลย สองข้างทาง ข้างทางนี้สิเป็นข้าวโพดพี่น้อง เป็นข้าวโพดข้างนี้ เต็มเลย เป็นข้าวโพดเต็มเลย แต่ว่าด้านนี้จะเป็นข้าวพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ้านเพิ่น ใกล้ฮอดบ้านไอติมเลยพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ร้านไอติมเนาะพี่น้องเนาะ ร้อยพี่น้อง ร้านไอติม ไปกันเลย มาเรียบร้อยพี่น้อง ไอติมยังบ่
แบบใด
แบบอันหลอดละพันนะ
อันละพัน เออ เอาจักอัน
จั่งไปเบิ่งนำกัน ฮอดแล้วพี่น้อง นางอยากกะสมควรจะได้กินเลยพี่น้อง เอาหลอดละ 1,000 กีบนะ เอา 5,000 คิดอยากแฮงบัดนี้
แฮงบ่
โดย อันโตเป็นอันนั้นเด้ อันโตเป็นถุงนั่น โตเป็นอัน บ่ โทษเด้อ เดี๋ยว
นี่บ่
หลอดละ 1,000 กีบไป
เออ 1,000 กีบ มันมีเท่านั้น มันเบิด
เบิดเลยบ่ อันนี้แหละ อันนี้แหละซะนะ เบิดเลย อ๋อ สิบ่สมหวังบ่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
5,000 กีบพี่น้อง
แม่น
อ่ะ จับมาหน่อย ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบใจค่ะ
โทษ โทษ นี่พี่น้องไอติม สมควร สมควรอยาก มันบ่แม่นที่ตัวนางอยากพี่น้อง รสนี้บ่แม่นซ้ำ บ่แม่นรสนางอยากนี่นะ ตัวนาตาลีอยากนะเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่มันสิถืกกลิ่นนมแมวจักหน่อย ตัวนาตาลีอยากนะมันเขาสิเฮ็ดใส่ถุงยางนะพี่น้อง เฮ็ดใส่ถุงยางน้อยๆนะ เขาเฮ็ดเองนะแซ่บ เย็นแล้วบัดนี้ มาเด้อกินไอติม เอิ้นเจ้าของฮ้าน นั่งกินอยู่ศาลาเพิ่นพี่น้อง อยู่เฮือนเพิ่น แบบนี้สิแซ่บอยู่บ่พี่น้อง ลองเบิ่ง โอ๊ยแบบนี้ก็บ่แซ่บคือนางยาผัดเบิดแล้วพี่น้อง เสียเที่ยว บ้านเขาเจ้าน่ะมีแต่ปลูกข้าวโพดพี่น้องเต็มอยู่ทั้งสองฟากข้างทาง ทั้งข้าวโพดทั้งข้าว รถนางยางน่ะเบิดแล้วบ่แซ่บตัวนี้ ย่อยเต็มเบิดฉีดเทื่อ บ่ได้สอกินผู้เดียวนะพี่น้อง กินอยู่บ้านเขาเจ้าเลย <laughs> กินไอติม ใครเนี่ยตัวนี้แซ่บอยู่ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย บ่ย้านมาเมื่อผู้เดียวนี่พี่น้อง
เนี่ยพ่อเจ้ากระเทียมขึ้นเทิงบ้านเขาอ่ะ
ก็บ่ไกลดอกประมาณกิโลหนึ่งพี่น้อง
นี่เขาได้ยินเขาอ่ะ อยากไปไล่มองปลาขุน
ใครแต่ว่าทางดี
ด้านก็อยากซิกแล้วก็เจ้าว่าปลาขุน ปลาเขาได้เขาได้ไปเลย โอ้ก็ได้นั่นลุงวังลุงวังเนี่ย7-8 แสน
มาก็บ่ส
ก็เบียร์
มนางอยากพี่น้องเพราะว่าของเรามักผัดเบิดแล้ว กินตัวนี้แทนก็บ่แซ่บปานใด
มองมองได้กับไปตะกะโลกันไล่ ปลามันไหล ได้ปลาหลายบ่น้อยไปนะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ คนก็เบิ่งๆพี่น้องเขาบ่เคย เขาว่าเราเว้าหยังผู้เดียวเรานะพี่น้อง เขาบ่จักหั้นบ่จักนำเราดอก
เอาดีนะ มาสั่ง
พี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง ผิดพลาดใดขอโทษขออภัยพี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง บาย